วันนี้มาดูกันนะคะว่าลูกค้าส่งอะไรมา ส่งขนส่งนิ่มค่ะ นิ่มนิ่มนิ่มมาดูกันนะคะว่าลูกค้าส่งอะไรมาบ้างเนาะกล่องเบลอเทอร์เลย ลูกค้าก็แจ้งมาบอกว่าส่งมอเตอร์ปั่นแห้งเครื่องซักผ้าเนาะ เดี๋ยวมาดูนะว่ามีอันใดบ้าง ส่งมาแบบนี้เลย โอ้โห เยอะมากเลย อะไรของเขาก็ไม่รู้กระปิดกระปิดกระปอดกระปอดกระแปดโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะ อัน นี้เป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้า ซัมซุงค่ะ ลูกค้าแจ้งมาว่าเป็นปั่นแห้งนะคะ นี่แล้วก็นี่มอเตอร์เยอะแยะเลย อะไรมั่งก็ไม่รู้นะ มาดูกัน นี่ เยอะแยะเป็นอีตะแปะเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นของมิซู มิซูนะคะ ตัวนี้มิซู อันนี้ก็เป็น ของอะไรเนี่ย น่าจะเป็นของจีนค่ะ อันนี้ก็เป็นของฮาตาลิ โอ้เยอะมากเลย ตัวเล็กตัวน้อยตัวต้อยตัวติดโอ้โห อันนี้แบบอย่างจิ๋วนะคะ จิ๋ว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 มากเลยค่ะเนี่ยโอ้โหมือช่างใหญ่จะเข้าได้ไหมล่ะ มือช่างใหญ่จะเข้าได้ไหมล่ะดูดิเล็กขนาดนี้เล็กมากเลยดูดิดูดิติดหนึ่งนะคะนี่เล็กมากเล็กจริงๆนะคะนี่มอเตอร์ นี่อะไรอะไรอ่ะนี่ก็ของจีนค่ะ นี่ก็ของจีนจีนจีนอันนี้ถ้าจะ20 48หรือเปล่าไม่รู้นะนี่ ไม่รู้นะ อะไรของเขาเยอะแยะไปหมดเลยนี่ อันนี้ก็12 นิ้วค่ะ อีตัวนี้ก็12 นิ้ว12 นิ้ว นี่12 นิ้วนะคะนี่ตัวนี้ อีตัวนี้ก็อะไรเนี่ย นี่ของฮาตาลิจ้ะ โอ้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้าโอ้ยที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลม โอ้โห ดูดิ นี่ขอบคุณมากๆเลยที่ ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมโอ้ยอันนี้อะไรอะมอเตอร์อะไรอะ เยอะแยะเลย โอ้ยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าส่งมาแบบ อย่างเยอะอ่ะไปเนี่ยค่ะ ลูกค้าส่งมา อันนี้ก็ เป็นออเดอร์ใหม่ค่ะยังไม่ได้เคลือบกันสนิมแต่นี้ลูกค้าส่งมาเมื่อกี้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 นะคะนี่ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้า ดูดิเยอะ เยอะมากเลยอันนี้อะไรของเขา อันนี้ก็เป็นมิซูค่ะมิซู เนี่ยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจช่างใหญ่สายลมถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีช่างใหญ่สายลมผลิตผลงานดีๆให้ลูกค้านะจ๊ะสวัสดีจ้า